สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะจุดเด่นหนังสือโดยศูนย์หนังสือ TGRE นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาคุยกันที่หนังสือที่ชื่อว่า DIRECT TU-GET นะครับ หนังสือ DIRECT TU-GET เนี่ยจะเป็นหนังสือเพื่อช่วยให้น้องๆเนี่ยสอบ TU-GET ได้ดีและง่ายขึ้นนะครับ เล่มนี้นะครับผมเป็นเล่มที่ครบสมบูรณ์แบบ เน้นเป็นการทำข้อสอบมากกว่า 600 ข้อนะครับ เล่มนี้เนี่ยจะช่วยให้น้องๆเนี่ยฝึกทำข้อสอบอย่างได้สบายเลยครับ คำถามก่อนที่เราจะไปถึงตัวหนังสือนะครับผมถามว่าการสอบ TU-GET คืออะไร การสอบ TU-GET นะครับคือการสอบ ภาษาอังกฤษเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ตัวข้อสอบตัว TU-GET เนี่ยมันจะประกอบด้วย 3 ส่วนนะครับผม ส่วนแรกเนี่ยก็คือของเขาเนี่ยนะบอกเลยว่า TU-GET เนี่ยไม่มี part listening พอ TU-GET ไม่มี part listening เนี่ยของเขาก็คือจะเน้นเป็น grammar vocab เป็นหลัก เราก็มาดูกันเลยนะครับที่สารบัญ จะเห็นได้ครับชัดๆเลยว่า หลักๆเนี่ย ข้อสอบของตัว TU-GET เนี่ยจะประกอบด้วย 3 ส่วน ส่วนแรกนะครับเขาเรียกว่า writing ability ส่วนที่2นะครับเป็น vocabulary ส่วนที่3นะครับ reading comprehension ตัวทั้ง3 part เนี่ยจะเน้นเป็นการคำศัพท์กับการอ่านเป็นหลักนะครับ โดยเล่มนี้เนี่ยจะเน้นทำข้อสอบโดยเฉพาะ เราจะให้ข้อสอบเนี่ยถึง 6 ชุด พร้อมเฉลยอย่างละเอียดนะครับ เริ่มมาเปิดข้อสอบกันเลย อันแรกนะครับที่เขาพูดว่า writing เนี่ย ability เนี่ยก็คือเป็นตัว error หรือ error นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเน้นถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยยังจับจุดตรงนี้ไม่ได้ เล่มนี้ช่วยท่านได้ครับ แล้วพอทำทำไปเราจะเริ่มรู้เทคนิคมากขึ้นแล้ว อันที่2นะครับคือ sentence completion คือการเติมคำในช่องว่าง part ที่2นะครับ vocabulary ตัวนี้ก็คือจะเป็นให้เป็น blank มาแล้วให้คำศัพท์เติมเข้าไปนะครับผม ลักษณะของแต่ละข้อ 2 part แรกนะครับก็คือเป็น part ละ 25 ข้อ part writing 25 ข้อ part vocab 25 ข้อ แล้วตัว part reading เนี่ย 50 ข้อ reading เนี่ยของเขาเนี่ยจะเน้นหนัก เพราะว่าบทของเขาจะค่อนข้างยาว แล้วให้ข้อสอบให้คำศัพท์มาค่อนข้างเยอะ สิ่งที่น้องๆทำได้คือการจับเวลาและตั้งใจทำตัว ข้อสอบให้ดีครับ มีสมาธิอยู่กับมัน หลักๆที่สำคัญนะครับ ที่อยากให้น้องๆ และเพื่อนๆเนี่ยตั้งใจทำก็คือการจับเวลา เพราะว่าเวลาเราไปทำ ข้อสอบในห้องเรียนนะครับ หลักๆของเราเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องการทำข้อสอบ แล้วไม่ทันกับเวลา ซึ่งทุกคนเจอครับ แต่การที่เราฝึกฝนและฝึกข้อสอบก่อนเนี่ยจะทำให้เราสามารถ จับเวลาและตั้ง ใจทำข้อแต่ละข้อให้ได้ดีครับ คราวนี้เนี่ยเล่มนี้ก็จะช่วยเรื่องการอธิบายครับ ก็จะให้ทั้งข้อสอบ แล้วก็มาอธิบายของแต่ละข้อเลยครับว่าแต่ละข้อเนี่ยมันมีจุดผิดตรงไหน ในตั้งแต่ part writing ability ครับตัวนี้ แล้วพอมาเป็น part vocab เนี่ยเราก็จะให้ลักษณะของคำศัพท์ แล้วก็อยู่ในประโยคเป็นรูปแบบไหน ส่วน part reading นะครับเราก็จะสรุปใจความมาให้ แล้วเราก็อธิบายครับ เป็นเฉลยพร้อมอธิบาย เพื่อที่จะให้น้องๆและเพื่อนๆเนี่ยได้รู้จุดผิดพลาดของตัวเอง และที่สำคัญนะครับ เราจำเป็นจะต้องเข้าใจว่าจุดที่ทำให้เราเนี่ยมีปัญหามากที่สุดในการทำข้อสอบพวกนี้เนี่ยคืออะไร พอทำไปเรื่อยๆ ครบทุก part นะครับ จะช่วยให้น้องๆและเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจในตัวข้อสอบมากขึ้น เล่มนี้นะครับผมจะเป็นเล่มที่เคลือบด้าน เป็นเล่มสีเหลืองทั้งเล่มนะครับ สวยงามจำนวนหน้านะครับผมจะอยู่ที่ 334 หน้าครับ เล่มนี้ ราคาเต็มอยู่ที่ 340 บาทครับเล่มไม่หนามากครับ สามารถพกพาสะดวกครับ เล่มสีเหลืองแล้วก็สามารถที่จะหิ้วไปไหนมาไหนได้ครับ เล่มนี้เหมาะสำหรับน้องๆและเพื่อนๆที่จะสอบตัว TU-GET เล่มเดียวจบครับ ฝึกทำข้อสอบนะครับ เทคนิคที่สำคัญก็คือ 1 เล่มทำได้หลายรอบครับ ไม่จำเป็นจะต้อง 1 เล่มทำได้แค่รอบเดียว 1 เล่มทำได้หลายรอบครับ เราไปดาวน์โหลด Answer Sheet จาก LINE แอดของ TGRE ครับ พอดาวน์โหลด Answer Sheet มาปุ๊บทำใน Answer Sheet พอทำเสร็จแล้วเราตรวจข้อสอบ แล้วเรากลับมานั่งทำใหม่ได้ครับทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ แรก ๆ เราไล่จากชุดที่ 1 จนถึงชุดที่ 6 หลังๆ เราไล่จากชุดที่ 2 ถึงชุดที่ 6 แล้วก็วนกลับมาชุดที่ 1 เราสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น sequence 1ถึง6แล้วกลับมา1ถึง6เราสลับไปบ้างบางทีทำชุดที่ 3 บางทีทำชุดที่ 2 บางทีทำชุดที่ 1 หรือชุดที่ 5 ไปชุดที่ 6 มันจะช่วยให้เราเนี่ยจำข้อสอบไม่ได้ แล้วเราจะทำได้ดีขึ้นครับทำเยอะๆครับทำบ่อยๆ เราจะเริ่มรู้เทคนิคและเราจะรู้แล้วแหละว่าปัญหาของเราอยู่ตรงไหน จะทำให้น้องๆและเพื่อนๆ สอบได้คะแนนสูงมากขึ้นครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วสัปดาห์หน้าเราเจอกันนะครับ กับรายการเจาะจุดเด่นหนังสือ โดยศูนย์ TGRE ครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ